มาวัดหลวงปู่สวงบาจิเตียง บาจิกเตียง
ไร้คนไร้แต่สภาพ
อืม เดี๋ยวนะดูก่อน
คงเป็น ดัง
หลวงปู่สวงหลวงปู่สวง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไอ้วันอาทิตย์ไปหลวงปู่เอี่ยมไปแก้บน สามแปดแปดสาม ถูกกันบ้างไหมครับ อ่า มาวันนี้มาหลวงปู่สวงก่อน
นี่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงรังสิต แม่ ปึ๊บ อืมหลวงปู่สวงหลวงปู่สวง อ่ะไป ถูก
ชื้นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ชื้น แม่กวนอิมด้วย ตอนนี้สร้างกำลังมีพญานาคด้วยนะ มีพญานาคยังสร้างไม่เสร็จ มาทำบุญก่อน เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง ใช้ธูปห้าดอก อืม โดนไฟฉาย อืม อ้าว ขอโชคขอลาภกันนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้มาหลวงปู่สวง อ๋อ มองเห็นไหม อ่านี่หนึ่งเก้า กับหนึ่งศูนย์ลงหล่นลงมาสองอันไม่รู้จะเอาไง จับไม่ถูกไป
ขอเร็ว
หล่นลงมาสองอันหนึ่งเก้า กับหนึ่งศูนย์
โอ้โหเอาสิอันเดียวสิแล้วค่อยถ่ายสองอันมันแสดงว่ายังไม่ได้
ได้แล้วล่ะ
เอออันเดียวสิ อันเดียวถึงจะได้สองอันไม่ได้ แล้วก็ถ้าไม่มีก็ไม่ได้เลยจะได้เอออันเดียวก่อน
อืม เลขอะไรเนี่ย
เจ็ด
ใช่เหรอ
เจ็ด
เลขเจ็ดมันออกไปแล้วนี่หนึ่งเจ็ด
มันก็ได้เจ็ดอะที่ทำ
เจ็ดเก้า
เออ
อ่าหนึ่งเก้าเจ็ด นี่ สวยสวยสวยไก่น้อยไก่น้อย
ไก่ นี่หลวงปู่ไอ้นั่นหลวงปู่ทวด โอ้ยดอกพวงมาลัยท่านสวยมาก
มีกิเลน กิเลนกิเลน มีกิเลนมีเสือด้วย เสือว่าไงเสือขาว อืม ไป เสือก็ดี อ่ะไปที่โบสถ์ก่อน นี่ใบที่เจ็ดเราได้ไม่ได้มี นะฮะ สองห้า แปดหนึ่ง กับเจ็ดศูนย์ เราได้ใบเราได้ใบนี้ แล้วก็ใบที่ สิบเจ็ด อุ้ย แล้วก็ใบที่สิบ ใบที่สิบที่เราได้เมื่อกี้ อ่าเนี่ย เดี๋ยวเราไปที่สิบ โอ้ มันจะมีเลขบอก ใบที่สิบเก้า สิบเจ็ดสิบแปด เมื่อกี้เราได้สิบเก้า นี่สิบเก้าจะเป็นตัวนี้ นี่
อืม
แล้วเขาจะมีบอกถ้าได้เบอร์ตัวนั้นจะบอกเลย
ทำไมเราไม่ได้เสี่ยงอ่ะ ปะ
เสียงแล้วไงเสียงสี่ที่นู่นเขามาดูนี่
เหรอ
นี่
บอกอะไรอ่ะ
ได้ก็ได้ตัวไหนก็มาดูเนี่ย
สอง
หนึ่งเก้ากับเจ็ด
แล้วปะฉันไม่ได้เสี่ยงฉันเลยไม่รู้
อืม
ปะ
แป๊บหนึ่งดูเจ็ดก็ มันเจ็ดไปถ่ายไป
ว่าทำไมหลายใบจัง
มีไข่ด้วย ไข่ไม่ได้ให้อะไรไข่
ไข่ เขาได้ช่วย ทางขายแล้วก็ขายบ้านได้
ไม่รู้มันเห็นแต่ห้าสองมันหลุดไปอันละ หลุดไปอันละ
อะไร ห้า
ห้าสองแต่มันมีตัวหนึ่งแต่มันลบไปแล้ว
เอาแค่นั้นแหละเอาแค่ห้าสองไม่เป็นไร
มันตาใหญ่เหลือเกินดูดิ อือหือ ดูเนี่ย ตาสุดยอดเลย
ดีสวยดี
<laughs> เดี๋ยวได้ถ่าย
เท่